อยากเริ่มต้นชีวิตดีๆในวัย สี่สิบ บวก เริ่มทำสิ่งนี้ก่อนเลยค่ะ รู้หรือเปล่าว่าตั้งแต่เราเกิดมาบนโลกใบนี้จนถึงวินาทีนี้นะคะ เรามีชีวิตเป็นไปตามสิ่งสิ่งนี้ค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนสิ่งนี้ได้นะคะ เราจะมีความโชคดีและมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือความคิดของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้เป็นแบบใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตามที่คุณต้องการในวัย สี่สิบ บวกแล้วนะคะ รู้หรือเปล่าว่า สิ่งสำคัญสิ่งแรกที่สุดคือ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณนั่นเองค่ะ เปลี่ยนความคิดของเราวันละเล็กละน้อยนะคะ วันละแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนใหม่ตามที่ใจคุณปรารถนานะคะ การที่เราคิดอะไรนะคะ มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกและลงมือทำตามความคิดของเราค่ะ ถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตดีๆ อยากโชคดี อยากมีชีวิตที่ดีตามที่เราต้องการ เราต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเราใหม่และเราจะทำให้ความรู้สึกของเราเป็นความรู้สึกใหม่ เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองแบบใหม่และเราก็จะลงมือทำให้ชีวิตของเราเป็นแบบใหม่ไม่เป็นชีวิตแบบเดิมที่เราไม่ต้องการนะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงกันวันนี้เลยนะคะ วินาทีนี้เลยที่เราได้เจอกันก็ได้ค่ะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะวัยเท่าไหร่แล้วก็ตามนะคะ สี่สิบ บวกยิ่งเป็นวัยที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะความคิดส่งผลต่อความรู้สึก ความรู้สึกส่งผลต่อการลงมือทำนะคะ การที่เรามีชีวิตแบบไหนก็ตามณวินาทีนี้ที่คุณอาจจะเป็นชีวิตที่คุณไม่ได้ต้องการเลย นั่นเป็นเพราะว่าความคิดของคุณส่งผลต่อความรู้สึกของคุณ มันเลยทำให้คุณลงมือทำและทำให้เกิดชีวิตอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้เรารู้แล้วนะคะ เราจงรีบเปลี่ยนความคิดของเราวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เปลี่ยนความคิดเท่ากับการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ แล้วมาเจอกับ krusunny TV วันปลดล็อกวัย สี่สิบ บวก ให้เริ่มทำออนไลน์ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ